หัวไชเท้า ผักบำรุงตับที่ชาวจีนยกย่องแต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันดีกว่าโสมจริงหรือเปล่า คุณคงเคยได้ยินคำพูดว่า ผักและผลไม้เปรียบเสมือนยาอันล้ำค่าจากธรรมชาติ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าหัวไชเท้าผักที่คุ้นเคยในตลาดไทยถูกชาวจีนยกย่องว่าบำรุงยิ่งกว่าโสม และนี่ไม่ใช่แค่คำพูดเพียงอย่างเดียว มาพบกับความจริงที่น่าทึ่งของผักชนิดนี้กันเถอะ หัวไชเท้าไม่ใช่แค่ผักที่มีราคาไม่แพงและหาซื้อได้ง่าย แต่ยังเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงและมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านอีกด้วย แพทย์แผนจีนเชื่อว่าหัวไชเท้ามีฤทธิ์เย็น ช่วยบำรุงตับขับพิษดับร้อนย่อยอาหารและปรับสมดุลลมปราณและเลือดน่าสนใจตรงนี้คือประโยชน์ของหัวไชเท้าไม่ได้จำกัดแค่ทางการแพทย์แผนจีนเท่านั้น วงการแพทย์สมัยใหม่ก็ยอมรับฤทธิ์ดีของมันเช่นกัน แต่ที่น่าประหลาดใจคือหัวไชเท้ามีสารประกอบที่ช่วยปกป้องตับจากความเสียหายลดความเสี่ยงโรคเบาหวานป้องกันโรคมะเร็งและส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วย งานวิจัยชี้ให้เห็นว่าสารประกอบในหัวไชเท้า เช่นกลูโคซิโนเลต ไอโซไทโอไซเนต แอนโทไซยานิน และโคเอนไซม์คิวเทน มีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพตับ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งและควบคุมความดันโลหิต แล้วทำไมหัวไชเท้าถึงถูกยกย่องว่าดีกว่าโสม คำตอบอยู่ที่คุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลาย โดยเฉพาะวิตามินซีโพแทสเซียม และใยอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันขับถ่ายและรักษาสมดุลของร่างกายนอกจากนี้หัวไชเท้ายังมีรสชาติที่หลากหลาย สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายวิธี ทั้งแกงจืดตุ๋นหรือแต่งกับอาหารต่างๆ ทำให้เป็นผักที่สะดวกต่อการบริโภค แต่คุณรู้ไหมว่าหลายคนยังไม่ให้ความสำคัญกับหัวไชเท้าเท่าที่ควร พวกเขาอาจคิดว่ามันเป็นแค่ผักธรรมดา แต่จริงๆ แล้วหัวไชเท้าเป็นยาอันล้ำค่าที่ธรรมชาติมอบให้ลองนำหัวไชเท้ามาปรุงอาหารในมื้ออาหารประจำสัปดาห์ของคุณดูสิคุณจะพบว่าสุขภาพของคุณจะดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และอย่าลืมว่าการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์เป็นกุญแจสำคัญสู่สุขภาพที่ดีในระยะยาว คำถามสำหรับคุณ คุณเคยลองทานหัวไชเท้ามาบ้างหรือยัง คุณคิดว่าหัวไชเท้าดีกว่าโสมจริงหรือเปล่า มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ